อ๋อสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับทาง YouTube นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปดูพ่อจะไปเบิ่งลูกสาวนะครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยว
ลูกไส้ลูกไส้
เอาลูกชายเหรอ
ขวาหลังสี่แยก
ใช่
ไปหา
บริษัทพรประเสริฐมอเตอร์จำกัดทางด้านขวาไป
ลูกชายมาเพิ่มนะครับโอ้โหผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายจะไปหา
เออ
ยังถนน
ลูกชายนะครับ
ใช่
หมายเลขยี่สิบสาม
จะไปหาลูกชายพี่น้องสิพาไปเบิ่งว่ารอส่ำใดนะครับ
เออไปดูลูกชายว่าเรา
ถ้าไม่หล่อเราก็ไม่เอามาเลี้ยงหรอกเนาะใช่ไหมล่ะ
ใช่ เราชอบแบบ
ถ้าเด็กมันไม่หล่อเราก็ไม่เอาไงแล้วต้องเอาเด็กที่มันหล่อไง
ใช่ครับ
ถ้าไม่หล่อเนี่ยเราก็ไม่เอา
อันนี้ก็สิบหกสิบเจ็ดเหมือนกันนะใช่
สิบหกสิบเจ็ดเหรอว้าย
สูง
รอเบิงเด้อรอเบิงนะครับ
หุ่นดีหุ่น
สูงเลยเหรอ
หุ่นดีเลยแหละ
ใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่เลยแหละ
เออ นี่ประทับใจอยู่นะแม่
หน้าคม หน้าคม
คือแค่ส่งรูปมาเนี่ยนี่แบบว่า โอ้โห
ใช่
มันเลิศมากเลยนะ
ผิวดีมันเลิศ
เลี้ยวขวาหลังสี่แยกบริษัทพรประเสริฐมอเตอร์จำกัด
ฉ่ำ
ทางด้านขวา
เนี่ย
ไปยังถนนหมายเลขยี่สิบสาม
แปดกิโลเองเนี่ยก็เลย จะแวะไปดูเผื่อลูกชายแบบ
อืม
ตื่นเต้นอยู่นะพี่น้องจะได้เจอลูกชายครั้งแรก เห็น
ตื่นเต้น
เห็นแต่ในรูปไหมอะ
แม่นี่อยาก
ส่งให้ละน้อยดูแบบ
นี่อยาก
หล่อเลยเนาะ
นี่อยากมีเงินแบบแม่แล้วนี่อยากเอาเด็กมาเลี้ยงอุปถัมภ์แบบแม่แบบเนี้ย
เออ
จริงนี่อยากนี่อยาก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขยี่สิบสามอีกเจ็ดกิโลเมตร
สาธุเด้อผู้ขา รวยๆนะเด้อ
เดี๋ยวเราไปซื้อลอตเตอรี่ร่วมกัน เอาแบบห้าใบหกใบแล้วเราแบ่งกันคนละสองใบสามใบ เธอก็สิบสองล้านฉันก็สิบแปดล้านอะไรเงี้ย
อยากเลี้ยงเด็ก อยากเลี้ยงเด็กแบบเนี้ยแบบ ฉันแบบว่าโอ้ฉันอยากเวลาฉันอยากกลับบ้านฉันอยากแบบกลับไปลูบไปค้ำมึงสิแม่ฉันแบบ
อืม
มันมีความสุขนะ
เป็นรูปหัวเด็กเนาะโอ๊ยคิดแล้วเสียยื
จริงๆ แล้วแบบโอ้ย
แน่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 
เด็กหน่อย เด็กหน่อยกับบ่หน่อยได้ป่ะนี่
เออ
โอ้
ใหญ่สูงเกินวัยอ่ะ
โอ้แม่มันมันสมนะ มันสมนะสมเนี่ย
แค่ให้ดูรูปเฉยๆนะ
มันสมกับแม่จะเสียเงินนะเอาดีๆ
ใช่ไหม
ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยใครก็อยากเสียเงินนะเอา
เออ เอาสิ
แต่แบบนี้คือผู้ใดก็ก็อยากเสียเงินแหมมันมันสิอยู่ซื้อกับเสียแหม
โอ้โอ้โอ้โสดชั่วคราว
หรือไอายเป็นบ่าวเมียเพอไม่แล้วเด้อคือจังบ่โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ย
โอ้ย
แค่คิดก็โอยอีกแล้ว
ใกล้เลยพี่น้อง
โอ้โหโอเคนะไปดูนะไปดูไปดูเอ้ยขนาดหอเทียนเขาเทอะ
แต่ว่าพอเขาอยู่พ่อเขาบอกว่า
เตี๋ย
ตอนเราไปเจอพ่อเขาก่อนนะ
เตี๋ย
ต้องเจอพ่อเขาก่อน
โอ้ย
เขาบอกว่าเขามีลูกชายเยอะอยู่นะบ้านเนี้ย
เหรอ
จริง
โอ้ยเขินจังเลยโว้ย
ทำไมมันเขินๆอย่างนี้วะ
เขินสิ
หน้าก็บ่เสร็จพี่น้องย่านเขาว่าเขาบอกงาม
โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปฮอดจะไปฮอดเฮียนสิให้เบิ่งนะ
อันนี้เน้นถูกชะตาแล้วก็เบิ่งลูกไส้ก่อนว่า
โอ้ยจะไปสิบ่ถึงสตาร์ละก็สิรอปะนั่นเฮ้อ
ลูกไส้บานนี่หลาย
มันก็รอโพด
ลูกไส้คนไหน
ทั้งสูงทั้งโอ้ย
ลูกไส้อันคนใดย่างเขาหาเฮานี่คือ เอาคนนั้นเลยเนาะ
เออ มันจะแบบ
จริง
แม่เนาะ
จริง
เออ จริง ๆ เขาเรียกว่ามันจะเป็นดวงสมพงษ์ไง
จริง
ถ้าเกิดใครเดินมาหวัดดีก่อนนี่ก็แบบปุ๊บโอเค
ใช่ ถ้ารอแล้วหญิงก็ไม่เอา
ไม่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 โอเค พี่น้องเนาะครับตื่นเต้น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 จังเลย พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
เอ๊สวัสดีครับ
อืม พี่น้องใช่ล่ะสวัสดีครับอุ้ยไหนอ่ะ
อือลูกไส้
คนไหนอุ้ย
รอนี่ ตัวนี้รอครับเลยพ่อ
คือรอแท้
หาไงพ่อครับ
ปาด
ไปส่งเลยว่าต้องเบาดู
อีหลีอีหลีเอาเลยเอาเลยเอาเลย
แม่มันสูงร้อยห้าสิบเจ็ดวันนี้
อ่
ป
มันเป็นพอพันธุ์
า
าด
ได้เลย แล้วก็โบดยันไข่เลย
ปาด
นี่
โบดไข่กระดำรอ
ปาดบักรอ
อันเชื่องบ่
เชื่องเชื่อง
เอ๊ะ
ปาดบักรอเลย
รอครับรอเมื่อสิรอมากเลยเห็ดพอพันธุ์ได้ครับเพราะว่าจะไม่เห็ดพอพันธุ์หมดละ
โอ้สีไหม
บ
ปาดบักหลาเจ้าคือรอแท้
แดงเบิ้งยางเลยครับโบดลึกพร้อมบ้องกระงามไข่กระดำโอ้หางบางไง
ฮะ
ลดได้เท่าไหร่
รถได้อยู่แล้วครับรถส่งใส่ครับบ่ไก่กับส่งได้โอ้ยบ่ไก่กับส่งได้นี่นี่นี่หูดีเชื่องดีจะ
ว่าปี ไก
ปาด
เขาซื้อว่าตะวันเด้อตะวัน
ตะวัน
ตะวันอุ้ยซื้อกับมวน
เอกมวล
ครับ ตะวัน
ซื้อกับรอเอาเสร็จก่อนก่อน
เชื่อง
ไม่เชื่อง
เชื่องมาให้เขาเกาให้เขาลูก
นี่ลูกลูก
น้องตะวันโอ้ยสีแหม
อุ้ยคืองามคักแท้ปาด
งามหนอกตั้งหลังตรง ไม่มีที่ติ
ปาดเราอยากได้แหม
พอพันตัวนี้ อายุหกเดือนกว่าแล้วนี่ครับนี่
เออ
ส่วนมันได้ปีกว่าสองปีพ่อผสมนี่มันสิไง
อันบ่บ่แม่นแม่อยู่นี่แมันบ่
แม่เพิ่นอยู่อยู่ไอ้ฟาร์มที่พี่ไอ้ไอ้ไอ้พี่จักรจันทร์เจริญฟาร์มเจเจนุ้ย
อ๋ออะอันนี้ลูกพ่อใดก่อนครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
โอเค
ครับ
อุ้ยน้องลิเอ้ย
น้องตะวัน
โอ้ยเลียโอ้ยตะวัน
ตะวันเลียแล้ว
ตะวันเลียโอ้
โอ้ย
โอ้เออขอผมก็สิจังซี่ล่ะกำลังให้พออันนั้น
ครับ
เฮ็ดพวกนั่นอยู่
อันนั้นก็เป็นเอฟหนึ่งลูกสาวของเคหกแปด
โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้
อืม
ลูก
อุ้ยนู่นนู่น
ลูกงามลูกสาวงาม
ใส่ลูกเรา
นู่น
ครับงาม
อุ้ยไหนกะหักบางแน่
เออ รถได้เท่าใดอ่ะ
ก็เลย
ตัวนี้
ก็เอางี้สิบเจ็ดนั่นไปส่งให้ไป
ยี่สิบห้าซะ
โอ้ยยิงหามันสิบ่เหลือยังไงสิได้พันหาหนึ่งเอาเอายิ้มหกกันไปคนละเครื่องข้าง
เหลืออยู่ดอกโอ้ยอย่า
เอายิ้มหกกันคนละเครื่องข้างไปราคาขุมก็เป็นพันเหล่านี้น่ะนะ <laughs> ซื้อขุมเสียให้นั่นน่ะเออขุมหนัง
อย่าไปต่อเราซะอีหลีมันงามอีหลีแม่วัดอีหลี
เบื้องหางมัน ผมเปิดถือคักที่สุดเลยที่
อีหลี
เบื้องหางเล่าคุณน่ะ
อีหลี
เต็มพูดพู
แบบ ดีมากเลยอ่ะมึงดู
หายากหายากเขาขัดว่ามันแต่กระเชื่องด้วยนะ
มึงดู อุ้ยมึงเนี่ย
โอเคเงียบหกไปบ่ต่อไปจบ
ครับ
อ่าตกไส้
ป๊าดสันคอแหมเบิ่งดู
ถือชะตาแต่แต้น
ซ้ำเบิ่งตั้งหัวเพิ่นหนักตึง
แต่
เออ
เลยนี่หนึ่ง
แต่แต้น
พู้นน่ะ
หนักหนาหนังหนามัน
ป๊าดแม่นบักหนาเลย
มันที่ไงเป็นหนาง่วครับ
เห็นแต่แต่เห็นลูกละ
ป๊าดหนาดิ
โตนั่นเพิ่นก็ทิ้งไว้ทิ้งยังกะเฉย
ขาก็ใหญ่เอาเบิ่งดู
ครับ
ๆแต่คือผมใจอะหาสีนี้อยู่แล้ว
อันนี้ถือมัน
อันนี้อันนี้คืออิหยังพันธุ์หยังบราห์มันบ่
เอาขึ้นไงลูก
บรามัน บรามันเด้เนาะ
บามันเลยครับ บามันเลยครับ
อ้าย
ครับ
คือแบบเป็นพ่อพันธุ์เลยไอ้บาดอีหลีอีหลี
ก็เป็นพอพันธุ์แหละผมมาตั้งใจมาจะมันถิ่มไปอย่างที่ละ
อีหลี
ใกล้ได้เลื่อนรอดไปนี่
มันแบบแบบดีเลยเอาว่าตัวนี้แหม
มันมันก็ตีต่างมาเลือดมันก็สูงเติบมาละเพราะว่าพอ
เนาะ
โอ้
เป็นพอเลือดร้อยแล้ว
ยอยากมีคนเลี้ยงให้ให้มึงดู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 
กกขา
สีจริงมันตกตกตั้งแดงแป๊ะ
มึงดูมึงดู มึงดู มีการอ้อนด้วยอ่ะ
เออ
ครับมันหมักอ่อน
โอ๊ย
น่ารัก
เล็บเล็บงามหมดท้องงาม
อีหลี
โอ๊ย
กกขาก็เออ
ไข่มันนี่ดำทั้งสองไข่เลยดิครับไข่ดำเต็มใบพร้อมนี่รังตัวดำบ่ลึกนี่คือพอ
ใส่ดู ดูใครนะ ดู อย่าดีด
พอพันธุ์ก็ต้องเอาบดลึกทั้งทีครับ
อย่าดีดพ่อเด้
ว่าไงเรียกแล้ว
อ
นี่ครับเชื่อง
เรียกแล้วเรียกแล้ว
โอเค
น่ารักมากลูกน่ารักมาก
ไม่มีตำหนิเลย
น่ารักจริงๆ
ว่าคนนี่ล่ะลูกเอ้ย ไปอยู่น้ำพ่อเด้อ
โคราชให้อายุปากทองใช้ให้ผมสองหมื่นเจ็ดพันหาร้อยไปส่งผมบ่เอามันไกลค่ารถก็สี่ห้าพันโล
ครับ
ผมบ่เหลือหยัง
เออ นี่ล่ะเอาใกล้ๆนี่ล่ะอ้ายมันบ่อึด
ไอ้เอ้ยตัวหนึ่งสิบแปดเดือนบ่เจ็ดหมื่นหาอยู่อุบลอู
อืม้
ยงามเฮียงแต่บ่ทันเขา
งาม ครับ อันนั้นพร้อมพร้อมใช้งานแล้ว
เป็นบ่าวละแม่น
เนี่ยเนี่ย
ครับ
แต่ว่าโหนกว่าหัวว่าหูว่าขาแบบ
มึงเนี่ย รอแห้งมึงดู
อันนี้ก็ไปคักแท้ละนี่ไม่ต้องห่วงครับมันยืนเป็นเหยียบปันว่าฝึกมา
แต่อันนี้คือแต่แต่เห็นลูกผมกับ
อีหลีมึงดู
ต่างว่าฝึกมานี่เลย
เชิดให้เบิ่งพร้อมเอาหน่อยมึงดูเอา
เอาถามผู้นี้เบิ่งที่ละว่าสูงเข้าไปเบิ่งเนี่ยค่อยไปเอาซะ
เออนั่นอ่อนนั่นน่ะ
เออน่ารัก
น่ะ
โอ้ยเลียไข่แม่แล้วนะ
โอ้ยเป็นเป็นงานข้างเนาะตะวัน
อีหลี
เราแขกครับ
อยากไปแล้วล่ะคือ
ตะวันฉายเสียไปเปลี่ยนมาเป็นตะวันฉายซะ
เออ อาตะวันใจ
ป๊าด
น้องตะวันฉาย
บักรอเลย
สุดรอ อยากรอครับ
สุดรอ
ยืนเหยียดปานยังว่าฝึกมากหรอก
สุดรอเขาบอกป้าหก
อีหลี
นู่นน่ะ
เดือน
หกเดือนกว่าครับ
สม
หกเดือนกว่า
สมพอพันธุ์เลยล่ะ แบบแบบสมอีหลีเอาย่อมย่อมย่อมเลย
ใบเบอร์นี้ยังมีบ่อ่ะ ใบอีหยังมีบ่
นี่นี่เดี๋ยวผมหาเบิ่งกันผมเอาไว้หลังตู้หรือไปเถียงหน้าคนนี้
ย่อมอีหลีย่อมอีหลีว่าตัวนี้อีหลี
เอาเลย ไม่ต้องคิดเยอะ
แม่ฉันไม่ได้
รับรองว่าไงแน่นอน
บอ
แบบเห็นวัวแบบนี้นานมากแล้ว
ครับเพราะว่าแม่เขา
บอเบิ่งกกขาติล่ะ
แม่นขาบักใหญ่เอาโอ้ยก้อยมะนาวเนาะ
เอาลง อุ้ยอย่าก่อยเขาทอ
น้องก้อยมะนาวเปลี่ยนชื่อซะ
น้องตะวันฉาย
น้องซอยจุว่าซั่น
ตะวันแต่แต่ว่าเพิ่มให้เป็นตะวันฉาย
เอออะโอ้ย
น้องตะวันฉาย
มันหักเจ้าแห้งแล้วล่ะอีหลี
เออวาสนาจะมาอยู่น้ำกันลูกมึงหัวกันไง
อีหลี โอ๊
อืมไปอยู่กับพ่อนะเพราะพ่อไม่มีเวลาได้
ย ไปไอ้บัด ไอ้บัดมัน
น้องเกิด
มันดีแห้งครับ
เดือนตุลานะครับ
อีหลี
สิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามสี่หกเดือน
เดี๋ยวโทษเด้อหนึ่งสามกับบัตต่อ
อีหลีอีหลีอีหลี
อืมชอบชอบเลย
อีมันดีแห้งอีหลีไอ้บัดอีหลี
โอ้นี่ไหมมักอันนี้ไหม
แม่นหนักบักคักอยู่นี่
เรื่องงามบอกงาม
อื
งาม
ที่จริงอะเขาผสมแยกเพศไว้บุญนี่
แปดสิบสามตัว เออ
ทั้งในตัวผู้
ก็พูดว่าเป็นไรผมมักอยู่
ก็เลยวัน อันนั้นมันดีอะไรมาดีมาตัว
ผมอยากหาบ่ ผมก็ซื้อจะเสือบ่ว่า
อันนี้พ่อมันบ่เนี่ย อันนี้พ่อมันติ
อาทิตย์กว่านี่ผมได้งัวหก
งานครับ
ป๊าด
หาโตว
เห็นเห็นเป็นน้ำพี่เอ
เอาซะบ่คือพ่อคักแท้หั่น
เห็นเป็นน้ำพี่เอนี่ที่กี้พี่เอครับ
ได้นะพี่เอสองโตว
ฮะ
ครับ
คือพ่อบักคักเอา
คือครับบ่
คือคัก
คือสีกับสีเมียสีพอ
แม่นหน้าเดียวกันเลยเอา
อ่อนอ่อนเป็นครับ
ป๊า
เย้ยพญาเอ็นคือสิมากคักละบัดนี้
ด ตันแห้งเอาไอ้วัดอีหลี
แม่เฒ่าผมเล่ารูปเล่าหยอกเด่นดีดี
โอ้ยแล้วสิ
อันนี้ครับพอเพิ่นครับ
ให้ขายบ่เนาะบัดนี้
โอ้ยกกขาซ้ำกันพุ่นพี่น้อง
ว่าน่ะครับง่ายเลย
สิบ่คืนไปนำเอาบ่เนาะ
บ่บ่บ่ให้
โบดโบดมาหมดคือพอบ่
อันนั้น
โบดขา
ได้แม่บ่อ้ายนั่น
อ่ะอันนั้นลูกกันเคหกแปด
โอ้ได้แม่มาติ
แม่ อันนี้เป็นแม่ลูก
ครับ
ครับแม่ลูกสาวก็
ป๊าดติแม่
กำลังอันให้เพิ่นไปจอบาดาลอยู่หน้าอยู่ครับขณะกติได้
นอน อืม
อาบน้ำเออนู่นนี่นั่นเออ
เอาพี่น้องเนี่ยแหละครับว่าสิไปรับไปอุปถัมภ์นะครับ
ว่าอย่าล้มเด้อลูก
เด็กที่พี่วัดจะรับไปอุปถัมภ์นะครับ ก็คือนี่คนนี้แหละนะครับ
มองนี้แม่เนาะญาติเพิ่นล้มเนาะให้ญาติ
หล่อมากหล่อแห้งอีหลีหล่อหล่อ
บ่ล่มครับนอกบ่ล่ม ขันล่มล่มแต่น้อยแล้วครับนอกตั้งดี
ยอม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 หล่อแห้งอีหลี
รอรออีหลี
หล่อคักหล่อคักอีหลีโอ้ยอยากเลี้ยง อยากมีคนเลี้ยงให้
สีแม่ทั้งสีทั้งขนแบบ
อีหลีคันเห็น เห็นเพิ่นซื้องัวแล้วอยากซื้อไปเลี้ยง
เดี๋ยวจังไงเพราะขนน้ำมันล้นมันก็จะเรียบ
เออ
ตอนนี้ยัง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 เลี้ยอยู่ขนอยู่ยังทันได้ทายขน
เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ